ระหว่างที่บูรณะนั้นก็ได้ พบสิ่ง วัตถุต่างๆบนเพดาน ก็มีพระสมเด็จบ้างมีพระยอดธงบ้าง อยู่ตามเพดานอุโบอยู่ตามเพดานกุฎีทอง อาตมาภาพก็ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามันมี ช่าง ที่มารื้อ ได้ ขึ้นไปรื้อแล้วก็พบปะ ได้พบเจอ แล้วก็ให้อาตมาภาพไป เก็บลงมา เอาไปเก็บลงมาไว้ที่พิพิธภัณฑ์บ้าง เอามาให้ โยมบูชากันบ้าง ตอนที่อาตมาภาพบูรณะวัดเนี่ย ไม่มีญาติโยมท่านใดสนใจนั้นก็ บูรณะ กุฎีทองเสร็จแล้วก็มาบูรณะอุโบสถ เพราะอุโบสถตอนนั้นก็ ทรุดโทรมมาก ช่อฟ้าใบละกา ตกลงมา กระบ้งกระเบื้อง ท่านผู้ว่าท่านก็ไปจุดธูป ท่านก็เห็นองค์พระประธานมันแตก ราวเยอะ ท่านก็บอกอ้าว หลวงพ่อนี่พระประธานชำรุดเยอะนี่ จะเอาไว้อย่างงี้เหรอหลวงพ่อไม่ซ่อมเหรอ ก็กำลังคิดจะซ่อมอยู่กำลังหาเจ้าภาพอยู่ท่านบอก มันก็ยังไม่มีเจ้าภาพ แต่ว่าถ้าซ่อมเนี่ยมันก็ใช้เงินหลายแสน ท่านผู้ว่าท่านก็บอกว่าจะซักกี่แสน เดี๋ยวผมกับพรรคพวกจะซ่อมให้ ก่อนผมจะย้ายไปเป็นผู้ว่าเชียงรายว่างั้น ทั้งพระประธานด้วยทั้งฐานจุกชีด้วยประมาณ 900,000 บาท ค่าดำเนินการนะ 900,000 บาทอ่ะก็ทำ ระหว่างที่ซ่อมอุโบสถซ่อมพระประธานเนี่ย ก็ได้หลวงปู่ทวด ที่หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดหลวงปู่ทิมเนี่ย ท่านเคยเอามาบรรจุหรือยังไงเนี่ยนะ ทราบถามคนโบราณเขาก็บอกว่า ยุคนั้นน่าจะเป็นหลวงปู่ทิม ถ้าไม่ใช่หลวงปู่ทิมก็เป็นหลวงปู่บุญ เนี่ยหรือหลวงปู่เกียร์ ด้วยระหว่างเนี้ยเพราะว่า2500 2497เนี่ยอยู่ระหว่างเนี้ยอยู่ระหว่าง 2-3 องค์เนี่ย อาจจะเป็นหลวงพ่อเกียร์ก็ได้ อาจจะเป็นหลวงปู่เจริญก็ได้ แต่ถ้าเป็นหลวงปู่ทิมเนี่ยน่าจะไม่ทันเพราะหลวงปู่ทิมเนี่ยประมาณ200 ปี ได้ออกมา ก็ ประมาณ 5-6 บาท 5-6 บาทพระ บาทพระบิณฑบาต ก็ไม่ใช่หลวงปู่ทวดอย่างเดียวก็ผสมผสานกันออกมา ก็อาตมาภาพมานับดูก็ได้ประมาณบาทละ 4,000 กว่าองค์ หลวงพ่อลีวัดศรีประจันตคาม หลวงพ่อ พระครูวิมลศรีราจารย์ วัด ท่าน้ำ วัดท่าน้ำ วัดอะไรอะวัดท่าน้ำที่ประจันตคาม ชื่อหลวงพ่อเสงพ่อเสง ชื่อเล่นๆแล้วหลวงพ่อเสง ชื่อในราชทินานามนั่นชื่อหลวงพ่อ พระครูวิมลศรีราจารย์ วัดศรีประจันตคาม